เสร็จแล้วนะคะสิบแปดนิ้วอุตสาหกรรมจ้า ลูกค้าส่งมาทั้งหัวนะจ๊ะ ก็อันนี้ช่างใหญ่ทำให้แล้ว อีรุ่นนี้ หนายี่สิบรูกลางหกสิบห้าสายไฟออกหลังกว้างหนึ่งร้อยนะจ๊ะลูกค้าส่งมา ทั้งหัวค่ะทั้งหัวเลยนะคะ เดี๋ยวก็ให้ช่างใหญ่ประกอบให้ดูนะคะทุกคน เนี่ยค่ะลูกค้าส่งมามันก็จะเป็นประมาณนี้ ลูกค้าเขาทำไม่เป็นนะคะคือแกะมันแตกค่ะแกะเนี่ยค่ะ แกะสวิตช์มันแตกแบบนี้นะคะนี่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 แกะ ไม่รู้ว่าช่างใหญ่จะทำได้หรือเปล่าเนาะแต่ก็ลองดูนะคะนี่ค่ะเป็นของตัวนี้ ช่างใหญ่พันให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะมันมันแตกนะคะนี่ใช้สำลี แล้วก็กาวนะคะเดี๋ยวต้องมาดูว่าช่างจะแกะได้ไหม เนี่ยค่ะมันแตก นี่เห็นไหมเขาแกะ ของจีนนะคะของจีนมันก็ต้องระวังกันหน่อยนะคะถ้าไม่ระวังมันก็จะแตกบะมานี้จะแตกเบลอนี้นะคะเดี๋ยวช่างใหญ่ก็จะจัดการเปลี่ยนบูทให้นะคะเดี๋ยวประกอบเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะคะว่ามันใช้ได้ปกติไหมเนาะ เนี่ยค่ะก็สำเร็จแล้วช่างใหญ่พันให้แล้วสวยงามนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะส่งให้นะคะลูกค้าเนี่ยวันนี้ก็ได้แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสายลมและช่างใหญ่นะจ้าสวัสดีจ้า แห้งแล้วนะคะ วันนี้แดดดีมากเดี๋ยวมาแพ็คของให้ลูกค้ากันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นสิบแปดนิ้วรุ่นใหม่ค่ะ สิบแปดนิ้วรุ่นใหม่แบบต่อเหล็กเอานะคะหนาสามสิบรูกลางสี่สิบหกกว้างเจ็ดสิบห้าเนี่ยค่ะลูกค้าสั่งเข้ามา ลูกค้าสั่งเข้ามา เนี่ยลูกค้าสั่งเข้ามาห้าตัว แต่ก็ได้สี่ตัวอยู่นะคะไม่เป็นไรส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะเนี่ย อันนี้มันเป็น สิบแปดนิ้วเนี่ยค่ะสิบแปดนิ้ว ก็เหล็กมันหายากค่ะ ก็ลูกค้าก็ถ้ามีก็ส่งมาได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ต้องหาเหล็กสิบหกกลมมาต่อเอาค่ะมันค่อนข้างหายากอยู่นะคะแต่ก็ใช้งานได้ปกตินะคะเนี่ยค่ะสวยงาม สวยงามนะคะนี่สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สิบหกนิ้วผนังนะคะหนายี่สิบห้ารูกลางสี่สิบหกกว้างเจ็ดสิบห้าอันนี้ก็จะเป็นรุ่นร่องค่ะ อันนี้รุ่นร่องก็วันนี้ก็จะส่งแค่นี้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสายลมและช่างใหญ่นะจ้าสวัสดีจ้า อ้าวครบแล้วนะคะหกตัว สิบแปดนิ้วรุ่นเก่าหนายี่สิบห้ารูกลางสี่สิบแปดกว้างแปดสิบสองครบแล้วนะคะครบแล้วหกตัวเดี๋ยวแพ็คส่งให้ลูกค้าแห้งแล้วค่ะ แห้งแล้วอันนี้ก็เป็นสิบแปดนิ้วรุ่นใหม่นะคะ หนาสามสิบรูกลางสี่สิบหกกว้างเจ็ดสิบห้าเนี่ยค่ะอันนี้มันไม่มีเหล็กค่ะก็คือต้องใช้ต่อเหล็กเอาแบบนี้นะคะ ต่อเหล็กเอาต่อเหล็ก อันนี้ก็เป็น สิบหกนิ้วผนังค่ะ สิบหกนิ้วผนังลูกค้าบอกให้ต่อสายไฟสี่เส้น ลูกค้าให้ต่อสายไฟสี่เส้นนะคะ นี่ นั่น อาจจะได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเขามาตัดหญ้าให้วัวนะคะ อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ อันนี้เดี๋ยวก็เอาอาบวานิช ส่งให้ลูกค้าแห้งอยู่ค่ะ ทันอยู่ เดี๋ยวจะแพ็คของแล้ว อันนี้ลูกค้าเจ้าเดียวกันนะคะ หกตัว เจ็ดตัว นะคะ ลูกค้าเจ้าเดียวกัน อันนี้เป็น สิบแปดนิ้วรุ่นใหม่นะคะ มันไม่มีเหล็กค่ะ ต้องต่อเอาแบบนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสายลม ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีสายลมและช่างใหญ่ผลิตผลงานดีๆให้ลูกค้าใช้กันนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปอยู่นิดเดียวค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ